สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนประโยค 9 ประโยค จากคำศัพท์ 4 คำ ได้แก่ อุบัติเหตุ ช่วยด้วย โรงพยาบาล รอ อุบัติเหตุ ช่วยด้วย โรงพยาบาล รอ อุบัติเหตุ ช่วยด้วย โรงพยาบาล รอ มาดูประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ช่วยด้วยครับ ผมเกิดอุบัติเหตุ ช่วยด้วยครับ ผมเกิดอุบัติเหตุ ช่วยด้วยครับ ผมเกิดอุบัติเหตุ ประโยคที่ 2 ที่นี่เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกันครับ ที่นี่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันครับ ที่นี่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันครับ ประโยคที่ 3 ช่วยด้วย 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 ประโยคที่ 4 ช่วยด้วยครับ ผมเจ็บขา ขยับไม่ได้ ช่วยด้วยครับ ผมเจ็บขา ขยับไม่ได้ ช่วยด้วยครับ ผมเจ็บขา ขยับไม่ได้ ประโยคที่ 5 โรงพยาบาลไปทางไหนครับ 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 ประโยคที่ 6 ผมจะไปโรงพยาบาล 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 ประโยคที่ 7 ผมจะรอคุณที่นี่นะครับ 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 ประโยคที่ 8 คุณรอผมได้ไหมครับ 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 ประโยคที่ 9 ผมรอเพื่อนของผมครับ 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 คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ